เปล่าเพราะว่ามือนั่นนี่รู้ถามนั่งว่า มึงเสี่ยวมันออก เลยบอ บักนี่ ถามเป็นชั่วโมงนั่งบอตอบว่าเอาออกหรือบอออก ก็แสดงว่านั่งบอได้แค่จันเลย คนเราเนี่ยมือมิกมีเป็นแสนเป็นล้านในประเทศไทยนี่ มีเป็นแสนเป็นล้านในประเทศไทยนี่มันไม่ได้มีบักเดียวหรอก แต่ว่าเอามันออกมาเอากันไปคุยในทะเล ไปคุยกันอยู่ในทะเล
ออกมาไลฟ์สดโต้กลับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เมื่อวานนี้นะครับผู้ชมครับหลังจากที่แพรวพราวออกมาไลฟ์สดครั้งแรกครับแล้วโต้หลายประเด็นบอกว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบกพร่องหน้าที่การเป็นสามีครับไม่ยอมอยู่กับลูกกับเมียไปเที่ยวบาร์เกย์บาร์โฮสกลับเช้าเป็นการบ่นครับผู้ชมครับปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไลฟ์สด ประกาศสวนมาเลยว่าขอยุติบทบาทในวงแสงทองฟินแลนด์ครับผู้ชมเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีครับคือผู้ใหญ่บ้านบอกเล่าถึงการจับโป๊ะหรือว่าจับชู้นั่นเองนะครับเฝ้าดูเป็นเดือนๆนะครับผู้ชมครับไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยก็ บอกว่าแพรวพราวเนี่ยวางสายจากตนเองก็คุยโทรศัพท์ตลอดนะครับแล้วก็มีการบันทึกเสียงคือมีวงจรปิดมีหลักฐานหมดครับผู้ชมครับที่สำคัญคือที่เจ็บปวดหัวใจคือนิลุยผู้จัดการวงแสงทองฟินแลนด์นะครับมีการคุยเรื่องนี้เคลียร์เรื่องนี้กับทั้งบิ๊กหรือคือผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แพรวพราวบอกว่าจะไล่ไอ้มือมิกในวงเนี่ยที่เป็นมือที่3เนี่ยออกไหม ปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านบอกที่เจ็บช้ำคือแพรวพราวไม่ได้บอกให้ไล่ออกก็คือไม่ยอมไล่ออกครับคุณผู้ชมนะครับก็คือระหว่างที่ไลฟ์สดเนี่ยนะครับผู้ใหญ่บ้านก็ถึงขั้นปล่อยโฮทั้งน้ำตาออกมาด้วยความอึดอัดอัดอั้นครับ
ทวนในผมอายุเท่านี้ผมแบกรับทุกอย่าง ไม่อยากบีบน้ำตา ไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้น วันนี้ แค่มีลูกก็มีความสุขแล้ว ไม่อยู่ใน5 ปี อะไรก็เพราะฉันหมดทุกอย่าง แล้วเมื่อมันเจริญคือแบบคักมิแต่น่าเจริญ ไม่ได้มีเพื่อนอยู่เคียงข้างกายไม่ได้มีบริวารฉันอยู่มันตัวคนเดียวติดตลอด เมื่อนี้ไม่ไหวแล้ว แล้วเป็นอย่างข่อยคือหมอเบาเพราะว่ามือนั่นนี่รู้ถามนั่งว่า มึงเสี่ยวมันออก เลยบอ บักนี่ ถามเป็นชั่วโมงนั่งบอตอบว่าเอาออกหรือบอออก ก็แสดงว่านั่งบอได้แค่จันเลย คนเราเนี่ยมือมิกมีเป็นแสนเป็นล้านในประเทศไทยนี่ มีเป็นแสนเป็นล้านในประเทศไทยนี่มันไม่ได้มีบักเดียวหรอก แต่ว่าเอามันออกมาเอากันไปคุยในทะเล ไปคุยกันอยู่ในทะเล อัดเสียงให้หมดการคุยกันอัดไว้หมด แล้วก็ไปน้ำกันอันสนิทสนนี่ละนางน้ำกันอันนี้ละแล้วก็ไปนามิกตลอดไปหน้ามิกตลอดเลยจ้าหลังๆมานี่ไปหน้ามิกตลอด ไปนั่งอยู่หน้ามิกตลอดโอ้ยฉันเจ็บ ช่องมึงอ้าวไปนั่งดูแท้อ้าวขึ้นหน้าขามาแท้ซาตนาเอิญบอกวัดเพี้ยวมาเนี่ยเราไปใส่แล้วขึ้นพูดอยู่ข้างหน้าคนที่ไปเอิญเอาทำไมเพื่อไปเอิญอ้าวฉันรู้มาเลยตลอดเลยแหละฉันรู้แล้วฉันก็นั่งดูมาตลอดว่า มันจะย่ำเก่งกันบอล คุณนั่งต้นถั่วอยู่นี่